สวัสดีครับที่ร้านฟิล์มมอเตอร์ไบค์นะครับ วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอเป็นเจ้า BMW F แปดร้อย GS นะครับ เป็นค่ายของ บี เอ็ม นะครับ เป็น F แปดร้อย แปดร้อย ซี ซี นะครับ คันนี้เป็นการขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ส่วนตัวท่อนี่ออกทางซ้ายมือนะครับ ยางหน้ายางหลังยังได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหน้าก็ประมาณขอบ ยี่สิบเอ็ด ยางหลังขอบ สิบเจ็ด นะครับ เจ้า จี เอส คันนี้นะครับ มีระบบอุ่นมือให้เราในช่วงหน้าหนาวนะขับขี่ไปก็จะมีอุ่นมือให้เรานะครับ มันคือระบบที่ติดมากับตัว จี เอส นะครับ คันนี้วิ่งมาแล้วประมาณ สี่หมื่น กลางๆนะครับ หรือว่า สี่หมื่น ปลายๆนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับว่าคันนี้สวยขนาดไหน เจ้าคันนี้เขาแถมปี๊บมาให้เราแค่หนึ่งใบนะครับ แต่เราได้รถคันนี้เป็นปีคศสองพันสิบหก เลยนะครับ ได้รถปีใหม่เลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเนี่ยออกรถแค่ สามพัน เท่านั้นเองนะครับ รู้ผลภายใน สาม ชั่วโมงเลย ถ้ารถจบก็จบตอนนั้นเลยครับ ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ออกรถ สามพัน ก็จบแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ขอแค่มีใจเข้ามาก็สามารถออกรถ BMW F แปดร้อย คันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขับขี่ให้ดูนะครับว่าสรีระของมันจะประมาณไหนนะครับ ผมสูงร้อยประมาณ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็ไม่ถือว่าเขย่งมากนะครับ ยังมีแค่เขย่งหน่อยๆนะครับ เครื่องนิ่ง smooth ดีมากเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ smooth เบา เราคิดว่ามันจะหนักแต่มันเบามากเลยนะครับ ตอนที่เราออกตัวไปนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรายละเอียดอยู่ใต้ล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ ผมจะรับชม